สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพันมีชุดกระชับหน้าท้องนะคะ มาแนะนำนะคะคือใช้ดีมากเลยนะคะ เป็นของเอ่อ My Shape นะคะนี่ค่ะ My Shape คือพันได้ใช้มาประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวพันจะขึ้นให้ดูนะคะว่าก่อนใช้นะคะกับหลังคือก่อนใส่กับหลังใส่เป็นไงนะคะดูกันเลยค่ะ ค่ะโดยส่วนตัวนะคะชุดกระชับหน้าท้อง My Shape นะคะสำหรับคนที่มีพุงนะคะคือใส่แล้วนะคะ รูปร่างนะคะดูดีขึ้นนะคะ คือเห็นสัดส่วนที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ไม่ดูแบบว่าช่วยลดขนาดหน้าท้องด้วยนะคะ คือแบบว่าเราอะใส่ชุดรัดรูปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ชุด My Shape เข้าไปก่อนนะคะ คือ ดีมากคือสวยมากหุ่นดูสวยมากนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคุณแม่เขาเพิ่งคลอดลูกนะคะ เพราะว่าช่วยกระชับหน้าท้องนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าท้องนะคะย้อยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ชุด My Shape นะคะเหมาะที่สุดนะคะนั่นก็คือสำหรับคนที่เพิ่งไปดูดไขมันนะคะ เป็นตัวที่ตอบโจทย์มากเลยนะคะ คือพันก็แนะนำเลยนะคะ ว่าแบบใส่แล้วแบบสบายตัวมากเลยนะ ไม่อึดอัดไม่ไรเลยนะคะ คือแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้คือดีมากเลยค่ะ และก็เจ้าชุด My Shape ตัวนี้นะคะ ได้รับการยอมรับนะคะ ในวงการแพทย์ดูดไขมันที่สุดเลยนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีและก็สวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พันก็แนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งไปดูดไขมันมานะคะ แล้วก็อยากหาชุดกระชับหน้าท้องดีๆใส่ตัวนึงนะคะ พันแนะนำว่าตัวนี้คือตัวที่ดีเลยนะคะ คือเอาจริงๆนะคะ คือชุดตัวนี้นะคะ ไม่มีไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันดีมากเลยนะคะแบบว่าชุดหนึ่งนะคะ ตอบโจทย์ได้ถึงสามเคสเลยค่ะ เคสที่หนึ่งคือมีพุงนะคะ มีหน้าท้องนะคะ เคสที่สองนะคะ คือคุณแม่หลังคลอดค่ะ และเคสที่สามนะคะ คือเคสที่เพิ่งดูดไขมันมานะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้คือเหมาะกับคนที่ดูดไขมันแบบจริงๆเลยนะคะ ก็แนะนำเลยนะ แบบนี้นะคะ คือต้องใส่ชุด My Shape ทุกวันเป็นประจำวันแล้วไหมอะคือแบบว่าราคาไม่แพงนะคะ แถมคุ้มนะคะ ได้ผลลัพธ์ที่ดีเลยนะคะ คือผลลัพธ์ได้คือเห็นทันทีเลยนะคะพันก็แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่หาชุดกระชับหน้าท้องดีๆใส่นะคะ ก็แนะนำ My Shape เลยนะคะ ก็สั่งซื้อได้ตามลิงก์นะคะที่พันทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ contact ที่พันทิ้งไว้เลยนะ
That boy, that boy, that boy sus. Get the fuck, that's a must. I don't trust. Okay, okay, okay. In Tokyo, I'm with my, my shoes.
Sixty-five, baby. Let's go.
ค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มั่นใจในรูปร่างและหุ่นของตัวเองนะคะ พันแนะนำนะคะเป็นชุด My Shape เลยนะคะ ช่วยแบบเสริมความมั่นใจของผู้หญิงเราๆนะคะ ได้ดีขึ้นเลยนะ ก็แนะนำเลยนะ ใส่สบายนะคะ คือไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าซื้อมาแล้วใส่จะรู้สึกอึดอัดหรือไม่สบายนะคะ คือส่วนตัวนะคะพันใส่ชีวิตประจำวันนะคะ คือสบายมากไม่อึดอัดเลยนะ แถมแบบว่าใส่ทำอะไรในชีวิตประจำวันอะได้ดีเลย คือแบบว่าเป็น everyday ที่สบายมากเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมดูที่พันนะคะทิ้ง contact ไว้เลยนะคะ